ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ครับกำลังถอด ถอดกรองอยู่ นี่กรองเก่ากำลังปล่อยน้ำมันเครื่องออกอยู่ อันนี้กำลังหยดติ๊ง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 น้ำมันเครื่องอยู่นี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ครับ Mazda สาม ก็ยังอยู่ Mazda สามอยู่ครับ ตอนนี้ถึงทีที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ ตามลำดับ น้ำมันเครื่องกัน ให้มันหยด น้ำมันหยดออกหมดกันครับ หยดติ้ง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 อยู่ มันยังหยดติ้ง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 อยู่ เดี๋ยวมันหยดสักพักนึงก่อนกรองฟิลเตอร์ใหม่ครับ Mazda แท้ ใส่ Mazda แท้ครับ จะใส่ละจะใส่ละ ต้องลง คลิปไว้เป็น หลักฐาน ว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างครับจะได้รู้ นะครับใส่ด้วย ใส่ข้างในด้วยนะครับ ยังยังหยดติ๊งติ๊งติ๊งอยู่ เดี๋ยวผมใส่กรองกันครับใส่กรองกัน ตัวนี้น้ำมันยังหยดให้มันหยดไปก่อนสักพักนึงก่อน หยดน้อยแล้วแหละหยดติ๊กละ ปล่อยมันนานนะครับนานแล้ว ใส่กรองก่อนดีกว่าทิ้งไว้เป็นชั่วโมงนะครับ รู้สึกว่าจะหยดน้อยลงแล้ว ยังหยดอยู่ ยังหยดติ๊งติ๊ง แต่น้ำมันเครื่องยังมันยังหยดติ๊งติ๊งติ๊งอยู่ให้มัน ทิ้งไม่นานนะเป็นเป็นชั่วโมงแล้วนะ แต่ไม่หยดน้อยลงแล้วนะ น่าจะพอแล้วครับ น่าจะโอเคแล้ว นานแล้ว น่าจะโอเคแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับเบอร์สิบเก้า นัดเบอร์สิบเก้าใส่แล้วครับ ต่อไปก็ไป ใส่น้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเครื่องครับเติมน้ำมันเครื่อง ยุงก็เยอะเราจะเลยค่ำมืดค่ำแล้วครับ อันนี้ก็มืดค่ำแล้วเมื่อวานก็มืดค่ำ มืดค่ำเติมน้ำมันเครื่องครับ เติมยังไงไม่ให้มันหก เติมยังไงไม่ให้มันหกครับ ไม่หกนะ ตัวจะนิ่งนะ นิ่งนิ่งนิ่ง ไม่หกไม่หกนะครับ ยุงยุงเริ่มมาแล้วครับยุงเริ่มมาแล้ว อันนี้กึ่งสังเคราะห์ครับกึ่งสังเคราะห์ นี่ นี่สี่ลิตร อืม เปิดไม่ได้ ดึง ดึง ดึงดึงขาออกมาเนี่ย มาใช่ เปิดกัน นะครับ มากัน ยังไม่ลงเลยครับยังไม่ลงเลย ยังไม่ลงเลย ลงไม่ได้นิดเดียว เราจะใส่สีลิตร สีลิตรน่าจะหมด ก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วครับ ชักมาก็ พอดีครับสี่ลิตรพอดีเลย พอดีขีดพอดีเลย พอดีขีดพอดีเลยครับ พอดีขีดเลย พอดีขีดเลยเป๊ะ สี่ลิตร พอดีขีด น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ถ่ายมาก็ถือว่า ดำนะครับ มีคราบเขม่าไหม ตัวนี้กองก็เดิมกอง oil filter นี่ครับเดี๋ยวกรอกใส่ นี่ก่อน เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น น้ำมันเครื่องเก่า